เผยสเปค สองพันยี่สิบสอง Honda CR-V PHEV เคลมเลขประหยัดน้ำมันเวอร์ ลุ้นมาไทย ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ คนไทยส่วนใหญ่น่าจะรอคอยกับการเปิดตัว All New Honda CR-V หรือ CR-V โฉมตัวถังที่ หก โดยมีโอกาสที่คนไทยจะได้จับจองประมาณครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบสาม สาเหตุที่หลายคนรอคอยพูดง่ายๆเลยก็คือ มันคือ Honda CR-V ที่มีประวัติศาสตร์ในไทยยาวนาน ยี่สิบหก ปี ความเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนอยากทราบคือตัวรถมันจะดีขึ้นมากแค่ไหน เพราะเท่าที่ดูจากตาเปล่าก็คือขนาดตัวถังใหญ่ขึ้นทุกมิติ และขยายพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้กว้างกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ณ เวลานี้คนไทยอาจจะยังไม่ทราบว่ามันจะดีขึ้นอย่างไร ต้องรอเปิดตัวก่อน สำหรับสเปคไทยก็คือจะได้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบและไฮบริด แต่อีกสเปคหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Plug-in Hybrid โดยสเปคล่าสุด All New Honda CR-V PHEV ที่หลุดมาจากประเทศจีน เว็บไซต์กระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีการสื่อสาร ระบุว่ามันติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ผนวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าติดตั้งแบตเตอรี่เทอร์นารีลิเธียม ให้กำลังรวมกันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่แจ้งไว้เฉลี่ย หกสิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นวิธีการวัด พี เอช อี วี ของประเทศจีนนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามถ้าใครอยากใช้ขุมพลัง พี เอช อี วี นี้ต้องภาวนาให้ Honda ประเทศไทยประกอบตัวนี้ขายด้วยครับ